สาระการเรียนรู้หลัก หนึ่ง. ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับเสียง ความหมายของเสียง และคลื่นเสียง sound wave คุณสมบัติของเสียง ความถี่ frequency ความดัง amplitude ความเร็วเสียง การเปลี่ยนสัญญาณเสียงเป็นดิจิทัล analog to digital conversion สอง. อุปกรณ์บันทึกเสียงไมโครโฟน ไมโครโฟน ชนิดต่างๆ condenser dynamic lavalier เครื่องบันทึกเสียงแบบพกพา และซอฟต์แวร์บันทึกเสียง การตั้งค่าคุณภาพเสียง bitrate sample rate สาม. ซอฟต์แวร์และแอปพลิเคชันที่ใช้ในงานเสียง โปรแกรมคอมพิวเตอร์ Audacity Adobe Audition แอปบนสมาร์ทโฟนต่อแท็บเล็ต Voice Recorder Dolby On Wavideo เทคนิคการบันทึกเสียง การจัดวางไมค์ การหลีกเลี่ยงเสียงรบกวน การใช้ห้องอัดเสียง สี่ การตัดต่อและปรับแต่งเสียง การตัดเสียงส่วนเกิน การเพิ่มเอฟเฟกต์เสียง Reverb Echo Noise Reduction การมิกซ์เสียงประกอบกับสื่ออื่น เช่น วิดีโอหรือภาพ ห้า. การนำเสียงไปใช้ในงานมัลติมีเดีย การประกอบเสียงในวิดีโอ การพากย์เสียง voiceover การออกแบบเสียง sound design สำหรับเกมต่อภาพยนตร์ V R